อะไรลูก
หมวกปกหน้า
นี่เราหมวกขึ้นนิดนึง
เคนยึดบ่นอะไรลูก โอ้กี้มาท่าเขี่ยคุณป้าตะกุยตะกาย น่ากลัว
นี่น้องเคนมาอยู่กับแกะตรงนี้จิไหนไปจับแกะจิ
แกนู่น
อ่ะไปเดินไปหาจิเดินไปหาแกะจิ
เดี๋ยวจะไปเอาไปล้างมือเนี่ยนะว่า
อืม
มาไปถ่ายรูปเก้าอี้แดงอ่ะ
ได้แค่ลองจับดูสิ เฮ้ย <laughs> ขนปุ้ยเลย
จับตรงนู้นสิ
ไปจับตรงนู้นอีกเหรอครับ
มาจับตรงปุ้ย
แกะกินน้ำ
นู่นน้องเคนไปฝูงแกะทางด้านนู้นดีกว่า
ดูสิแกะวิ่งมาแล้วนู่นไปตรงนู้นดีกว่าครับไป
แดดร้อนน้องเคนตัวร้อนๆเนี่ยเมื่อเช้าให้กินยาไปหมดขวดเลย แดดร่มๆเนี่ยมันเย็นๆอ่ะ ดูเนี่ย
ระวังระวัง
เดี๋ยวว่าถ่ายไปอย่างเงี้ย
เนี่ย
ขนเยอะจริงๆเลย
ปุ้ยเลย นี่ปุ้ยปุ้ยเลย
แดดร้อนลูกเดี๋ยวไม่สบายตัวร้อนๆอยู่
นี่มันไม่ทันตอนร้อนหน่อย
โอ้ยกี้นี่มันลุมซะ ถ้าจะมากินเราเนี่ย ก็ต้องให้แบบนี้
นู่นนู่นไม่เห็นมองตรงนู้น เห็นไหม
ไม่ทันใจมันเอาขาเขี่ย เอามือไปลูบอย่าเลย
ปุ้ย ปุ้ยปุ้ยเลย
ปุ้ยปุ้ยเลย
ดูเป๊ะ
ดูแพะแกะครับ
เอ้ย พูดยังไง นี่แกตัวนี้น่ารัก วิบวิเลย วิบวิ วิบวิ
อุ้ยปุ้ยอะไรอ่ะ